มันยังบ่โดนปานใดมันสิบ่ฮ้อนปานใดนะ
โรงเรียนโคกป่าจิกครับ โคกป่าจิกหนองปลาครับ
ทีมงานกังวานไพร
กำลังล่ำตอนนี้ครับผม
ทีมงานโคกป่าจิกหนองปลา เด็กหญิงรัชนกแก้วมั่น นางสาวจตุพรดวงศรี เด็กชายจิรเมธสมจิตเด็กชายจิรพัฒน์สมจิต
ค่ะชาวตำบลย่อขอขอบคุณท่านบุญแก้วสมวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธรเขต2เป็นอย่างสูงนะคะ ที่วันนี้ท่านได้มาเป็นเกียรติและเป็นเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลย่อ ประจำปี 2566 ท่านเป็นขวัญใจพี่น้องชาว คำเขื่อนแก้วชาวตำบลย่อท่านถึงที่ถึงถิ่นจริงๆนะคะ
ต้องขอบคุณคุณครูยายคุณครูปรมาพรผสมศรีนะครับ คุณครูนิพาพัฒน์ไหลรินคุณครูชมพูนุช โอดสมบัตินะครับ ที่ดูแลคณะ นะครับ ก็ ผู้ใหญ่หมู่10นะครับ ก็ผู้ใหญ่ทิมแก้วมั่นนะครับ ทางพ่อผู้ใหญ่หมู่6ก็ผู้ใหญ่ปัญญา นะครับ ก็ผู้ใหญ่ปัญญาแก้วพิลึกนะครับ ทางโคกป่าจิกหนองปลาของเรานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็ ถือว่ามีความพร้อม นะครับ
โรงเรียนโคกป่าจิกของเราเขาเรียกว่าโซนทางน้ำไหมพี่
ครับโซนใต้ครับ
โซนใต้ใช่ไหมคะ
ครับถ้าเป็นโซนเหนือก็เป็นทางสว่างดอนดูทาง ย่อนี่แหละครับอันนี้โซนใต้เป็นโคกป่าจิกคำม่วงครับ
คำม่วง2หมู่นะคะ จะมีหมู่5หมู่7ทางโน้นก็โคกป่าจิกหนองปลา4หมู่เป็นโซนล่างใช่ไหมคะ
ครับเมื่อกวางนาละอ่อนละอ่อนนะครับเป็นนักเรียน โรงเรียนบันคำม่วงนะครับแจมน้ำกันครับพี่น้อง ทางพ่อไพรก็ได้นำลูกๆนะครับมาร่วมฝึกหัดฝึกซ้อม เพื่อปูพื้นฐานนะครับในเรื่องของ การสืบสานประเพณีในเรื่องของกลองยาวด้วยนะครับต้องขอบพระคุณนะครับ อันเสือสีชมพูนี่ไม่จะคู่ด้วยครับพี่น้องครับ คู่ผู้ยิ่งเพิ่นนะครับนั่น ผู้หนึ่งกับคู่ผมจำเสื้อเพิ่นบ่ได้ครับพลลูกสาวของแม่เพี้ยนธรรมสว่างพลครับเพิ่นก็มานำเพื่อกันครับ หน้าใกล้ๆกับหน้าผมนั่นแหละครับ แต่ว่าหน้าเพิ่นงามกว่าหน้าผมจังหน่อยครับเพิ่นบ่มีหญ้าครับ อันนั้นเอง
เป็นการสนับสนุนกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟของชาวตำบลย่อของเรานะคะ สนามนี้เวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายของการจัดกิจกรรม
ยังหลับไม่ลงละภาพนวลอันนงมายิ้มแป้นหลอกหลอน ผมรักคุณยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง
เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะคะที่จัดกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟของปี 2566
ท่านประธานประธรรมเจ้าก็บ่ฮ้อนได้บอกครับเลยโอ้ยท่าน พงเทพผมนะครับบ่ธรรมดาเราก็ได้ครับ ดูแลลูกๆที่อยู่ใน บั้งไฟที่โชว์ด้วยนะครับไม่ได้ดื่มน้ำหรือเปล่าลูกมีคนอยู่นะครับที่รถบั้งไฟนั่น
วันนี้เป็นการแห่ซึ้ง โดยนางรำทั้ง 11 หมู่บ้าน และก็มีบางส่วนที่จัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ และพรุ่งนี้ก็จะเป็นการจุดบั้งไขึ้นสูงนะคะ เรียนเชิญทุกท่านพร้อมกันที่ฐานจุดบั้งไฟ องค์การบริหารส่วนตำบลย่อค่ะ
อัน คุณหมอดาครับเมืองคุณพูดอันชมพูนนท์ครับเราก็ฟ้อนงามเลยครับผมไม่เคยเห็นเราฟ้อนบันไดแต่เก่า
แมนบอค่ะอันนี้คือว่า
คุณครูนี่อ่อนเรา
สนับสนุนเต็มที่ไงค่ะ
ครับ เต็มที่กับลูกกับหลานอย่างข้างในกับลูกๆนักเรียนเฮาอย่างข้างในครับ ครับ คุณท่านผอ.อาคเดชครับใส่เสื้อสีน้ำเงินคณะกรรมการทางสาเขาแล้วก็ได้ดูแลสองโรงเรียนครับให้ไปนั่งน้ำมันไปครับเรายืนอย่างเดียวครับ
อันซ้อนหลวงซ้อนหลานนะคะ ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดีของเรานะคะ กิจกรรมนี้จะอยู่คู่กับตำบลย่อตลอดไปและจะยิ่งใหญ่ ตลอดไปนะคะตำบลย่อย่อคือไม่ใช่เล็กนะคะ แต่เป็นชื่อของชนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นชุมชนย้อแล้ว พูดบ่อยๆกล่อนมาเป็นย่อนะคะ
ชาวย่อชาวเหย่าเนาะ
ค่ะแมนค่ะ จริงๆประวัติมีทั้งย่อและกุลาจะมาคู่กันนะคะ
ขอบคุณทางทีมงานทรายขาวนะครับที่มาแจมกับลูกๆนักเรียน โคกประจิตของเราด้วยนะครับ ครับถ้าจะดีก็เป็นกำลังใจใส่ซองขาวมาด้วยนะครับ <laughs> เนาะพี่น้องนะ ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่ทีมแก้วมั่นให้มาแล้ว10 ซองครับ ท่านจะฝาก คุณป้าปรมาพรไว้นะครับ
คุณพ่อบัวแก้วสมจิตด้วยนะคะ หมู่ 11ก็แจ้ง
ครับโมเสสท่านก็มาเตรียมไปแล้วครับพ่อบัวแก้วสมจิตนะครับ ให้ทุกคณะเลยนะครับ
ท่านนายกเสน่ห์นางแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อสำหรับรางวัลพิเศษนะคะท่านชุมพลพาสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่อ
ครับ
ท่านรองสุภารัตน์ปการะโต เลขาประจักษ์ล้วนศรี
มันสิเหลือบ่ล่ะครับเงินเดือนเดือนนี้
ค่ะ
เงินเดือนสิเหลือบ่ล่ะครับ
เหลือคือเก่าค่ะแมนค่ะ
เหลือคือเก่านะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นไปกู้ทางอื่นมาให้ครับ
<laughs> อย่าบอกความจริง
เห็นเจ้าของเนาะครับ
บอกเป็นยังค่ะ ทุ่มสุดตัวเพื่อ
ครับ เพื่อประเพณีของเรานะครับ
ส่งเสริมแมนค่ะแมน
ครับทีมงานโคกประจิกหนองปลานะครับผมจังหวัดช้าๆเนิบๆอยู่ตอนนี้อีกสักครู่เจ้าจะได้ดูจะว่าเร้าใจเร้าใจอีกไม่นานเกินรอพี่น้องครับ ตอนนี้เอาซาซาสักวันพี่น้องครับชีวิตเฮาก็ธรรมดาครับมีซามีเร็ว มีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตมีขาวก็ต้องมีดำทุกอย่างต้องมีคู่กันนะครับ มีผู้หญิงก็มีผู้ชาย แต่ว่าก็มีกระเทยนำวะ ตอนนี้ตนผู้หญิง
วันนี้เท่าเทียมทัดเทียมแล้วค่ะ
ครับผมเรียกตนผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ตนนะครับ ไอ้จังดาจะได้ครอบได้ครัวนะข้าเจ้าครับ ผู้ชายไปเป็นผู้ยิ่งว่าเอาผู้ชายนำบัดเพิ่นว่าโอ้ตอนนี้ตนบัดเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋น้อว่าซั่น เอาครับทีมงานโคกปาจิกโคกปาจิก มันซ่อนมือคุณครูจะพูดนะครับแล้วไปหัดมืออยู่3 มือก็ยังเด็ดมาใช่ไหมตอนนี้ว่าจังง้อนั่นได้นี่คู่นี่ผ้าพัดพร้อมแล้วครับบาด
อันที่หาบอยู่น่ะเขาเอิ้นอีหยัง
ครับ ใส่หามยังครับ
เอานั่นหาบอีหยังอ้ายวะ
ไม่หาบของอยู่ของกินตัวครับนะครับ
บ่
นี่ตัวบักอร่อยตัวนี้เพิ่นว่า
แม่นบ่ของมากแม่นบ่คะ
นี่ของเสียบของนัวตัวครับนี่ อาหารการกินก็ปิ้งปลาทูตัวนั้นครับโอ้ยผมว่ามันยังปิ้งปลาทู
เอามื้อเช้าว่าอีหยังสันเสีย
ครับ เมื่อเช้านี่ยังเสียบ่ครับ
หัวบังไฟ
โอ้ยผู้ใดละหามนะครับ โอ้ยแม่เพชรโอ้ยทีมงานข้างโรงเรียนมันโคกตัวนี้ครับ แม่เพชรแม่เพชร ครับ ครับ ครับขอบคุณนะครับเนาะทีมงานจากโคกป่าจิกนะครับ หาปลาทูก็มีน้ำนะครับเนาะ นี่ขนาดบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะเอาสุดหลายเด้อว่าสัน มันหลายคณะกับเสียวคือเก่านะครับพี่น้องหามบ่ฟังดอกมันนี่ครับ
ปีนี้มีทั้งหมด10คณะนะคะ
ที่แรกว่า8มาเมื่อวานว่า9มันนี้ไม่หอด10 ครับ
เอาวันนี้ว่า 10
มันหอดเบอร์อื่นหอด13คนเลยบุญ ครับประชาสัมพันธ์มาด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ทาง ท่านหัวหน้ากองช่างครับท่านก็ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวว่าท่านสสของเรานะครับก็จะมอบให้กับทุกคณะด้วยนะครับต้องขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวตำบลย่อของเรานะครับท่าน บุญแก้วสมวงศ์นะครับ
สมาชิกสภา
สมาชิกองค์การสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจังหวัดยโสธรเขต2ของเรานะครับพี่น้องชาวคำเขื่อนแก้วนะครับดูแลท่านดูแลพวกเรามาตลอดนะครับต้องขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ นั่น นั่นนะ นะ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  เอาพี่น้องเจ้าจังหวะเร็วๆทีมงานกังวานไพรกังวานไพร
ทุกท่านสามารถที่จะร่วมสนุกสนานกับโคกปาจิกได้นะคะ
บ่าวเก่า เอ้ยหอย คุณตั้งหัน เอาพี่น้องร่วมสนุกสนานกันได้เลยนะครับตอนนี้ครับกับผู้ลูกของเราครับ
มีแอล
รางวัลไม่เกี่ยวครับเอาคำเดียวว่าฉันต้องได้ฟ้อนวันนี้ครับแน่นอนแน่นอน
กินเขากับหยังคือแอลดีได้แม่งองแงงบอก
เอ้ ย
กินยังก็แม่งกำไรไหม
กินเขาก็ป่าต่อแถวบางโขกปลาจีนครับน้องป่ากินปลาหลาย
คือแอลดีแท้
เอฟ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  ทีมงานโคกปลาจีนน้องปลาครับ เอ้ยไม่มองไข่เอา มวนกับลูกกับหลานไปน้ำครับพี่น้อง เอ้ย
คณะต่อไปนะคะลำดับที่3จะเป็นโรงเรียนบ้านคำม่วงนะคะขอให้เตรียมทีมให้พร้อมเลยนะคะหลังจากโคกประจิก ไร่รำเสร็จเรียบร้อยก็ต่อด้วยคำม่วงนะคะ
โอ้
ท่านผู้อำนวยการอัครเดชสุบินดี
มันสีบ่มวยบ่กองเงาครับต่อกันนี่
ท่าน บอกเป็นอย่างค่ะ
บ่เป็นหยังนะครับเอาลวด
แม่ค่ะเฮ็ดได้
ใหญ่ไพ่วันละบ่ยากว่าซั่นแล้ว
บอก ตอนซ่อมหลายก็นี่
แม่นครับซ่อมเบิดมือ ใต้ห่มไส้นะครับ โรงเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ มีความพร้อมมีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีครับทีมงานจาก น้องปลาครับโคกประจิกครับพ่อผู้ใหญ่ชินแก้วมั่นนะครับ
คำม่วงกับโคกประจิก ค่ะ
ผู้ใหญ่นักพัฒนาของเรานะครับ ดูแลโรงเรียนนะครับเป็นอย่างดี มีปัญหาปรึกษาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้มาให้กำลังแรงใจ และร่วมกันสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟตำบลย่อของเรานะคะ จะมีการสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอบคุณทุกภาคส่วนภาคีเครือข่ายขอบคุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลย่อท่านเดือน ท่านผู้อำนวยการเดือนตั้งจิตค่ะ
ท่านผู้อำนวยการเดือนตั้งจิตนะครับ
ได้ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนของเรา ด้วยดีตลอดมานะคะไม่มีวันไหนที่ท่านบอกว่าท่านว่างนะคะ
เอ้ยพี่น้องครับ
ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนนะคะ จะได้เห็นภาพสวยงามที่อยู่ตรงหน้าทุกท่าน ปี ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ เป็นศูนย์รวมของทุกคน
ขนาด2คณะก็สิยากในการตัดสินของกรรมการอยู่เด้
แม่นค่ะ
บัด50คณะสิซ้ำได้ละกรรมการโอ้ยเนาะครับมัน เอาแต่ว่าเพิ่นก็สิมีวิธีการเพิ่นอยู่ครับ
ค่ะเพิ่นก็สิมีวิธีการ
ครับ
มีเทคนิคของเพิ่นอยู่ค่ะใช่ค่ะ เป็นการโชว์ลีลานะคะของน้องๆจากโรงเรียนโคกป่าจิกนะคะ โคกป่าจิกหนองปลานะคะกำลังโชว์ลีลา คณะต่อไปจากคำม่วงหมู่5นะคะโรงเรียนบ้านคำม่วง หลังจากโคกป่าจิกหนองปลาได้ แสดงโชว์ลีลาอันอ่อนช้อยให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
อันพี่น้องตอนนี้เขาก็2คณะเหลือตั้ง7คณะผมได้ครับเห็นยังไงสิเดียวไอ้เหลือ8คณะผมครับบัดนี้ เอาแต่ทามันคักๆเลยพี่น้องเด้อบาดไม่ครับ <laughs> จักสิวางไหนพี่น้องเนาะครับ ครับตอนนี้เอาลูกๆนักเรียนก่อนครับ อันผู้เฒ่าผู้ใหญ่เขาเอาหอดพละ2 ทุ่มจะค่อยเมื่อนะครับเนาะอย่างนี้ปากันไปเบิ่งหมอลำต่อไปเลยครับ อันปีหน้าฟ้าไม่เมาสิเฮ็ดโดมบ่ครับ
นะญาติแม่อยู่ค่ะ
ท่าน พ่อนาดามันเฮ็ดโดมใส่บ่ครับมันยังสิบ่ฮ้อนปานนี้ครับ
ค่ะ
ในเมื่อเขาจัดประเภทนี้อยู่ประจำนะครับก็อาจจะมีงบประมาณนะครับมาทำเป็นโดมเป็นที่กันแดดกันฝน <laughs> เนาะ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องท่านแขกผู้เกียรตินะครับที่มาร่วมงานนะครับ ซอยเหลือมารวมสนับสนุนคณะฟอนเฮานะครับ ครับ ครับ
เป็นความสามารถของน้องๆของเรานะคะเยาวชนนักเรียนโคกป่าจิกหนองปลานะคะ สังเกตแต่ท่ารำนะคะ ถ้ายกมือขึ้นแล้วใช่ไหม โคกป่าจิกหนองปลานะคะ โซนล่างนะคะ นักเรียนทั้งหมดกี่คนคะพี่
35บ่ครับตอนคณะฟ้อนแต่นักเรียนโรงเรียนกับ50กว่าอยู่ด้วยนะครับ ร่วมอนุบาลนำนะครับ เอา โอ้
เสียงปรบมือให้กับ
ครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง นะครับ หน่อยๆกับมวนนี่กันเอา ครับ ครับต่อไปก็จะเป็นคำม่วงต่อไปเลยนะครับกองยาวก็คณะเดิมนี่แหละครับต่อกันไปเลย กองยาวกับพตองเมยครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับคัดสรรเอาเฉพาะท่างามๆก็แล้วกันเอาท่าเด็ดๆไปเลยนะครับเพราะว่าเหลือคณะเสือคณะฟ้อนอีกหลายคณะอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ครับ ตามทีมงานจากโคกปาจิกนะครับเนาะ ครับกำลังเดินทางออก จาก สนามนะครับ ทางโคกปาจิก สีเขียวนะครับ กลองยาวก็เขียว นางรำก็เขียวนะครับคุณครูสีชมพูนะครับ
เห็นชัดค่ะเห็นชัด ค่ะ คณะต่อไปนะคะคำม่วงขอความร่วมมือให้ขยับมาด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ การจัดแถวการจัดเวทีการจัดขบวนนะคะ
ขยับมาให้ใกล้ๆเวทีด้วยนะครับเพื่อพี่น้องทางด้านข้างจะได้เห็นชัดเจนหน่อยนะครับ